สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับผมกลับมาเจอเช่นเคยข่าวสารเชลซีแล้วข่าวการฟุตบอลแบบนี้นะครับวันนี้นะมีอัปเดตอนาคตของมาเลสกามาเล่าให้ฟังด้วยนะครับผมมีการบอกว่าบอร์ดเนี่ยยังให้โอกาสอยู่นะแล้วก็ฝั่งของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งของเชลซีเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะและก็คิดว่าควรจะให้โอกาสมาเลสกาต่อไปด้วยเหมือนกันแล้วก็นะครับผมตอนนี้เนี่ย FA เนี่ยน่าจะไม่นะน่าจะใช้คำนี้น่าจะไม่ลงโทษนะครับผมย้อนหลังฝั่งของไกเซโดด้วยนะเหตุผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเริ่มฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของคนนี้ก่อนแล้วกันเอนโซมาเลสกานะหลังจากที่เอาจริงๆก็มีแฟนบอลหลายๆคนเหมือนกันที่ก็อยากจะให้ปลดอะไรประมาณอย่างนี้นะครับผมมีรายงานนะจากนิซ่าคิเซล่าของ BBC แล้วก็แมตต์ลองของเทเลกราฟนะครับผมมีการบอกว่า นิซ่าคิเซล่าเนี่ยบอกว่าหลังจากชัยชนะในคลับเวิลด์คัพเนี่ยบรรยากาศรอบตัวเอนโซมาเลสกาเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเลยนะเมื่อล่าสุดนะครับผมเชลซีเนี่ยแพ้ไบรตันคาบ้านไป1-3นะครับผมทำให้แฟนบอลเนี่ยโห่ใส่ผู้เล่นและผู้บริหารทั้งหมด5คนที่เข้าไปในห้องแต่งตัวแต่มาเลสกาเนี่ยยืนยันนะว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกติเป้าหมายของเขาเนี่ยถูกตั้งให้ผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย เชลซีมีแค่8แต้มนะครับผมจาก6เกมนะแล้วก็แพ้ไปถึง2เกมติดทำให้แรงกดดันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาที่มาเลสกานะเคยวิจารณ์นะครับผมว่าตัวเลือกกองหลังเนี่ยไม่เพียงพอหลังจากที่ลีวายโควิลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะและเขาเนี่ยแสดงความไม่พอใจต่อการตัดสินใจเรียกตัวอักเซลดิซาซี่กลับมาจาก bomb squad นะนอกจากนี้เนี่ยทีมนะครับผมยังเจอปัญหานักเตะหลายรายนะครับผมที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงทั้ง cole palmer ดีแลบโรเมโอลาเวียนะและกองหน้าอย่างมาร์กิลนะนักเตะจากคาริเมียนโจชัวอาจิมฟงก็ได้รับโอกาสน้อยนะครับผมทำให้ภาพรวมทีมเนี่ยดูไม่มั่นคงเลยแฟนบอลหลายคนเนี่ยวิจารณ์การจัดการของมาเลสกานะโดยระบุว่าทีมเนี่ยยังขาดประสบการณ์และกองหลังรวมถึงผู้รักษาประตูที่น่าเชื่อถือ รวมถึงการบริหารแท็กติกนะและตัวสำรองที่จะมาช่วยในการเปลี่ยนเกมนะทำให้หลายเสียงเนี่ยเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมเพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ด้วยเหมือนกัน รายงานจากแมตต์ลองเทเลกราฟนะพูดคล้ายๆกันบอกว่าหลังจากที่เชลซีเนี่ยแพ้ไบรตันไป3-1นะครับผมแฟนบอลเนี่ยเริ่มแสดงความไม่พอใจต่อเอนโซมาเลสกาอีกครั้งรวมถึงเจ้าของทีมนะครับผมอย่างเอดาเอไบลี่เนี่ยที่มีสีหน้าไม่พอใจหลังจากจบเกมนะมาเลสกาเนี่ยเจอแรงกดดันนะจากแฟนบอลและก็สื่อนะจากที่การเลือกตัวสำรองผิดนะครับผมส่งผลให้ทีมเนี่ยเสียประตูในช่วงท้ายเกมขณะที่ตัวหลักหลายคนนะอย่างลีวายโควิลโทซินเวสซี่โฟฟาน่าเทรเบอร์ชาโลบามีอาการบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนแต่การตัดสินใจเปลี่ยนตัวของฝั่งของมาเลสกาไม่เป็นผลนะเช่นการถอดเปโดเนโตออกนะเพื่อเสริมโรเมโอลาเวียเข้าไปและถ้าใช้นักเตะอย่างการที่พักนักเตะนะครับผมอย่างกองหน้านะอย่างมาร์กิลอาเรโดกานาโชไทลิกจอร์จและเจมี่คิทเทนอยู่บนม้านั่งสำรองทำให้เชลซีเนี่ยจบเกมด้วยการที่มีผู้เล่นเนี่ยกองหลังถึง7คนในสนามแฟนบอลเนี่ยยังเตือนถึงจำนวนผู้เล่นและก็เจ้าหน้าที่ที่เชลซีเนี่ยดึงมาจากไบรตันนะความยากของฤดูกาลเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นนะเมื่อมาเลสกาต้องรับผิดชอบการกลับมานะครับผมของโชเซ่มูรินโญ่ที่จะเจอกับเบฟิก้านะครับผมแล้วก็การพบกับลิเวอร์พูลและต้องจัดการกับผู้เล่นแล้วก็มีอาการบาดเจ็บโดนถึงติดโทษแบนก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งเป็นบททดสอบความสามารถในการเรียนรู้จากความผิดพลาดของทีมและก็มาเลสกาด้วยเหมือนกัน แมตต์ลอยังไม่หมดแค่เท่านี้นะปิดท้ายมาเลยนะบอกว่าเข้าใจว่าเอนโซมาเลสกาเนี่ยยังคงได้รับความไว้วางใจอย่างเต็มที่จากบอร์ดบริหารและก็ผู้อำนวยการกีฬาของเชลซี ไม่มีความรู้สึกตื่นตระหนกใดๆนะต่อฟอร์มสะดุดเล็กน้อยในช่วงหลังโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับช่วงฟอร์มตกหนักๆนะครับผมอย่างที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้วนะอาการบาดเจ็บและใบแดงเนี่ยถูกมองว่าเป็นปัจจัยหลักที่จะส่งผลต่อผลงานในช่วงที่ผ่านมาเป้าหมายของเชลซีเนี่ยยังคงเหมือนเดิมคือจบตำแหน่งนะครับผมในตำแหน่ง top 4นะและทำผลงานได้ดีในการแข่งฟุตบอลถ้วยด้วยเหมือนกัน สรุปง่ายๆก็คืออาจอย่างที่บอกนะฝั่งของนิซ่าคิเซล่าเนี่ยเขาก็พูดแมตต์ลอก็พูดนะบอกว่าเอ้ย มันดูจะมีกระแสอะไรประมาณอย่างนี้นะแต่ล่าสุดแมตต์ลอก็มาปิดประตูแล้วนะบอกว่าตอนนี้บอร์ดบริหารยังให้โอกาสอยู่นะแล้วก็ คือไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงอะไรอย่างที่พูดไปใช่ป่ะแล้วก็ ฝั่งของบอร์ดบริหารเนี่ยก็เข้าใจด้วยอ๋อมาจากอาการบาดเจ็บแล้วก็ผู้เล่นติดโทษแบนเนาะแล้วก็ยังเข้าใจอีกนะอย่างที่บอกนะครับผมว่าหนูถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วยังแย่กว่าอีกนะเอาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่า2เกมหลังจากนี้ก่อนจะมีการพักเบรกทีมชาติเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะระหว่างเชลซีนะครับผมผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคจากมาเลสกาผ่านไปนะทีนี้ไปพูดถึงบทสัมภาษณ์ของโชเซ่มูรินโญ่หน่อยจริงๆเนี่ยที่จะกลับมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับผมเชลซีจะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมและเจอกับเบนฟิก้าของโชเซ่มูรินโญ่นะทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ขยี้ถามไปกับเชลซีเยอะเลยนะครับผมมูรินโญ่เนี่ยพูดว่ายังไงเขาบอกว่า เชลซีในยุคของเสี่ยหมีเนี่ยเชลซีของผมเชลซีที่เราร่วมสร้างกันขึ้นมาในช่วงเวลาหลายปีเป็นสโมสรที่คุ้นเคยกับชัยชนะมันคือทีมที่ชนะทุกอย่างเลยนะสำหรับผมและต่อมานะครับผมอันเชลอตติคอนเต้ทูเคิลนะเชลซีเนี่ยก็เหมือนเครื่องจักรแห่งชัยชนะเลยทุกฤดูกาลเชลซีจะสามารถคว้าแชมป์ได้นะจากนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พร้อมกับการลงทุนอย่างบ้าคลั่งเป็นช่วงเวลา 2-3 ปีที่ดูเหมือนว่าสโมสรจะหลงทิศหลงทางมีนักเตะมากเกินไปเงินก็มากเกินไปการสะสมผู้เล่นโดยไม่มีปรัชญาที่ชัดเจนเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆสำหรับคนที่รักสโมสรมันยากมากๆนะ ทีนี้เนี่ยหลังที่บอกใช่ป่ะว่าเชลซีก็เปลี่ยนไปแล้วนะแล้วก็มีการพูดถึงนะว่าควรให้โอกาสมาเลสกาด้วยนะเหตุผลว่าอะไรมูรินโญ่เนี่ยบอกว่ามาเลสกาเนี่ยมาถึงที่นี่และก็ค่อยๆประกอบจิ๊กซอว์ขึ้นมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแม้ว่าแต่นะครับผมรายการอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเป็นการแข่งขันที่สุดยอดสำหรับทีมอย่างพวกเขาที่จะสามารถคว้ามันได้มันทำให้ทีมเนี่ยได้ถ้วยแรกนะและสร้างปรัชญาและวัฒนธรรมของสโมสรแห่งชัยชนะขึ้นมาได้ถ้าคุณเนี่ยยังไม่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะคุณต้องคว้าแชมป์อย่างอื่นให้ได้ก่อนและพวกเขาเนี่ยก็ทำได้ในคอนเฟอเรนซ์นะและจากนั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็คว้าแชมป์ที่อเมริกาและกลับมาพร้อมกับตาแชมป์สโมสรโลกบนหน้าอกนะตอนนี้เนี่ยพวกเขาคือทีมที่ดีมากจริงๆนะ นักข่าวก็ถามต่อนะครับผมว่าโคพาเมอร์ไม่ได้ลงมีอาการบาดเจ็บเนี่ยคิดว่าเป็นผลดีนะครับผมต่อทีมของมูรินโญ่แค่ไหนนะฝั่งของมูรินโญ่เนี่ยบอกว่าผมดีใจนะเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากแต่ผมเนี่ยคิดว่าเชลซียังเป็นทีมที่ดีอยู่ดีนั่นแหละถึงไม่มีโคพาเมอร์ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับพวกเขานะแต่ถ้าถามผมถ้าฝั่งของซูดาคอฟแล้วก็พับฟิดิตเนี่ยเล่นไม่ได้ผมเนี่ยจะลำบากแน่นอนแต่สำหรับเชลซีไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่ๆนะโยนความกดดันแล้วนะหนึ่งอ่ะคำถามสุดท้ายนะครับผมมูรินโญ่เนี่ยถามว่าหลังจากที่จะกลับมาเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผมตั้งแต่นู่นเลยปี 2020 นะตอนที่เขายังคุมกับท็อตแนมอยู่นะครับผมรู้สึกยังไงนะกับการที่จะกลับมาที่ลอนดอนอีกครั้งหนึ่งนะมูรินโญ่บอกว่า อันดับแรกเลยเนี่ยผมจะได้เจอลูกชายของผมนะตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ลอนดอนภรรยาและลูกสาวของผมเนี่ยอยู่ที่โปรตุเกสส่วนลูกชายเนี่ยอยู่ที่ลอนดอนนะดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือผมจะได้เจอเขาและถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะเก็บแต้มที่เราทำหล่นไปในเกมกับกระบักกลับมานะครับผมและผมเนี่ยรู้สึกว่าเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ชั้นยอดเลยนะมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมโค้ชก็ฝีมือดีสโมสรเนี่ยรวมถึงประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นะและพวกเขาเนี่ยก็เป็นแชมป์โลกนะพวกเขาเนี่ยเพิ่งแพ้ไปนัดแรกนะดังนั้นพวกเขาเนี่ยต้องการแต้มนะถ้าแฟนๆจะตีกลับนะครับผมจะดีใจที่ผมกลับมาผมก็ดีใจมากนะแต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่ผมก็มีความสุขที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีด้วยเหมือนกัน คือ เป็นคนเก่าคนแก่นะ เป็นตำนานของสโมสรอ่ะเป็นยุคเริ่มต้นยุคบุกเบิกนะครับผมของความยิ่งใหญ่ของเชลซีถูกป่ะ คนที่จะพูดได้เต็มปากก็จะเป็นพวกนักเตะเก่าๆแล้วก็มูรินโญ่คนนี้เนี่ยแหละเนาะเพราะฉะนั้นก็กลับมาก็ไม่เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็บอกว่ายังต้องพร้อมให้โอกาสมาเลสกานะเพราะว่าเขาก็ค่อยๆประกอบขึ้นมาผลงานก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันในคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยที่เชลซีจะเจอกับเบนฟิก้าผลงานของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงรอติดตามกันนะครับ โอเคทีนี้พูดถึงมอยเซสไกเซโดกันหน่อยนะครับผมถ้าย้อนกลับไปในเกมที่แพ้ไบรตันเนี่ยถ้าไปหาคลิปดูนะจังหวะนี้เนี่ยที่มีการทะเลาะกับมินเตใช่ป่ะแล้วพอเถียงกันอยู่อะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็มียานฟันเฮเก้นะครับผมพยายามจะเข้ามาแบบเข้ามาหยุดเข้ามาเตือนเข้ามาแยกอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าไปบีบแขนไกเซโดแรงไปหรือเปล่าไกเซโดเป็นทุบแขนเลยอะแบบเฮ้ยอย่ามาแตะอะไรประมาณอย่างนี้นะและล่าสุดนะครับผมรายงานจากเจคอบไซเบอร์ของการเดียนเนี่ยบอกว่ามอยเซสไกเซโดเนี่ยจะไม่ถูกลงโทษย้อนหลังนะจากเหตุการณ์ปะทะกับยานฟานเฮเก้นะในเกมเมื่อวานที่ผ่านมาตามรายงานเนี่ยล่าสุดจากอังกฤษเนี่ยระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่อยู่ในเกณฑ์ที่สมาคม FA นะครับผมจะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมหรือดำเนินการย้อนหลังแต่อย่างใดนะก็คือรอดไปถ้าสมมติมีการลงโทษย้อนหลังนี่เผลอๆโดนแดงได้เลยนะเพราะว่าแบบก็เป็นทุบอะประมาณนั้นแต่เขาก็มองว่าเฮียช่างแม่งจบไปแล้วจะมาเอาอะไรอีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะก็เลยฝั่งของไกเซโดก็รอดตัวไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็น่าจะ ดีเขาเรียกนะ น่าจะมีตัวให้ใช้นั่นแหละอย่างน้อยก็ไกเซโดก็น่าจะไม่ติดโทษแบนอะไรก็พร้อมจะชนกับลิเวอร์พูลได้ในสุดสัปดาห์หน้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวในคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยไกเซโดจะได้ลงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าโอ้โหลงเยอะๆตลอดเดี๋ยวก็ไม่ไหวเดี๋ยวก็เจ็บไปอีกถึงตอนนั้นเชลซีจะซวยกว่าเดิมอีกนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นรอดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าฝั่งของผลงานของเชลซีจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่ 3 ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปตีเป็นลือไปก่อนแล้วกันนะเป็นรายงานจากแมตช์360นะครับผมคนตามไม่ยังไม่ถึงพันเลยนะไอชิบหายแต่น่าสนใจยังไงตรงที่ว่าเป็นการพูดถึงมามาดูซานะครับผมกองหลังของ จะพูดว่าของเชลซีก็ยังไม่ได้ครับเพราะว่าซาสบุกก็ยืมไปใช่ป่ะลงมาเล่นแป๊บนึงไม่ได้เล่นในคับเวิลด์คัพเท่าไหร่ด้วยอะไรประมาณนี้นะแล้วก็กลับไปที่ซาสบุกนะครับผมรายงานล่าสุดเนี่ยจากแมตช์360นะครับผมมีการบอกว่า มามาดูซาเนี่ยตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลนะตามข้อมูลที่ได้รับนะครับผมและกองหลังนะครับผมของซาสบุกนะคือผู้เล่นรายต่อไปที่จะถูกเรียกติดทีมนะครับผมโดยกุนซืออย่างปาเปเตียวนะครับผมโดยมามาดูซาเนี่ยคาดว่าจะมีชื่อที่อยู่ในรายชื่อนักเตะที่จะลงสนามพบกับซูดานใต้แล้วก็มอริเตเซียนะครับผมในวันที่ 10 แล้วก็ 14 ตุลาที่กำลังจะถึงนี้ซึ่งเป็น 2 นัดสุดท้ายก่อนที่จะรอบคัดเลือกจะจบลงในฟุตบอลโลกนะครับ ดังนะแก้ไฟ ไม่หายสักที อ่ะโอเค มามาดูซาเนี่ย คืออย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นการแบบ การเล่นการเขาเรียกอะไรนะเล่นแร่แปรธาตุของสโมสรเครือข่ายหรือเปล่า แต่ถ้าสมมุติว่าในอนาคตมองว่ามันน่าจะโอเคจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็เอามาได้ก็เอามาลองใช้เอามาให้โอกาสดูอะไรประมาณนี้แต่ คือเขาก่อนหน้านี้เนี่ยมีโอกาสจะเล่นให้กับฝรั่งเศสนะแต่ก็ไม่ก็ไปเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลตามข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวเรา official อีกทีนึงแล้วกันนะแล้วรอดูว่าในอนาคตเนี่ยผลงานของมามาดูซาจะมีส่วนร่วมกับเชลซีมากน้อยแค่ไหนรอติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคจากเรื่องของนักเตะเชลซีผ่านไปนะทีนี้ไปพูดถึงเกมเมื่อวานหน่อยนะครับผมบิ๊กแมตช์เมื่อวานนะนิวคาสเซิลเจอกันกับฝั่งของอาร์เซนอลนะแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยขึ้นนำไปก่อนด้วยในช่วงครึ่งแรกใช่ป่ะแล้วครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลก็มายิงเลยนะครับผมมิเกลโมเรโนนะแล้วก็มาปิดท้ายจากกาเบรียลมากาเยเอ้ยกาเบรียลโทษดิฝั่งของซาลิบานะครับผมที่ยิงเข้าไปนะแล้วก็ ฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยมีสถิติที่น่าสนใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ สิไม่ใช่ซาลิบาสิ ใช่ไหมมากาเยสถูกไหม มากาเยสถูกป่าวะกาเบรียลมากาเยสนะครับผมที่ยิงในนาทีบาปเข้าไปเลยนะครับผมเป็นนาทีที่ 90+6 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะและทีนี้เนี่ยมีสถิติที่น่าสนใจในช่วงครึ่งแรกด้วยนะครับผมไปพูดถึงคนนี้ก่อนละกันนะกับนิกวอเตอร์มาเดอร์นะครับผมที่เมื่อวานยิงได้เนี่ยทำสถิติด้วยนะว่าเป็นนักเตะนะครับผมเพียง 6 คนเท่านั้นนะที่สามารถทำประตู 2 เกมในพรีเมียร์ลีกให้กับนิวคาสเซิลได้นะครับผมมีใครบ้างมีเลสเฟอร์ดินานด์อลันเชียเลอร์นะครับผมแล้วก็ คาร์ลอส คอร์โดเน่นะครับผมแล้วก็ปาปิสซิเซ่นะครับผมแล้วก็มูซาซิโซโกแล้วก็คนล่าสุดก็คือนิกโวเตอร์มาเดอร์นะครับผมแล้วก็เขาเนี่ย ยังเป็นนักเตะเยอรมันคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูให้นิวคาสเซิลในเกมพรีเมียร์ลีกพบกับอาร์เซนอลนะต่อจากดิตมาฮามันนะครับผมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 1999 นู่นเลยนะ ก็ทำผลงานได้ดีนะย้ายมาก็ดีเหมือนกันแสดงว่าเอ็ดดี้ฮาวนี่ตาถึงอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยในซีซั่นนี้ในซีซั่นแรกกับนิวคาสเซิลเนี่ยแล้วก็ในอังกฤษนะผลงานของวอเตอร์มาเดอร์จะเป็นยังไงรอติดตามกันนะครับผมและทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะสถิติเนี่ยของอาร์เซนอลเนี่ยที่ หลังจากที่น่าสนใจนะครับผมก็คือตอนที่ อันเนี้ยเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นนะครับผมที่ตามหลังในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราพลิกกลับมาชนะได้นะโดยเกมนี้เนี่ยตีเสมอในนาทีที่ 84 นะครับผมแล้วก็หลังจากที่ครั้งแรกนะครับผมมาเป็นที่พลิกกลับมาชนะได้นะครับผมก็ตอนยูนกลับไปเลยปี 2013 นะตอนในเกมที่อาร์เซนอลเจอกับนอริชนะครับผมแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเป็นคนยิงประตูตีเสมอในนาทีที่ 85 นะครับผมก็ แล้วก็ทีมก็กลับมาได้นะครับผมก็ตอนนั้นก็โอ้โหเกือบ 12 ปีเลยนะแล้วก็เป็นคนที่เป็นกุนซือนี่แหละพาทีมกลับมาได้แต้มด้วยนะอ้าวก็ เดี๋ยวรอดูตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ 2 แล้วขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าผลงานในซีซั่นนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยจะได้ลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วก็จะสามารถคว้าแชมป์ได้เลยหรือเปล่านะอ้าวรอติดตามมาต่อไปนะครับ โอเคส่วนข่าวสุดท้ายนะครับผมไปพูดถึงคนนี้หน่อยนะแกเรต เซาเกตนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากอเล็กซ์คุกของทอสปอร์ตนะครับผมแล้วก็เบนเจคอบนะพูดร่วมกันนะครับผมมีการบอกว่าคนในรูปนะแกเรต เซาเกตเนี่ยถูกพิจารณาเป็นตัวเลือกใหม่นะครับผมในฐานะกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในกรณีที่ว่าหากปลดรูเบน อาโมริมออกจากตำแหน่งไปนะ แหล่งข่าวเนี่ยเปิดเผยนะครับผมบอกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยเจ้าของหุ้นส่วนน้อยนะครับผมของยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการติดต่อโดยตรงกับเซาเกตในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษรายนี้นะเคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกตอนที่ยูไนเต็ดเนี่ยแต่งตั้งอโมริมเมื่อปีที่แล้วแต่ในตอนนั้นนะเซาเกตเนี่ยยังไม่ต้องการกลับมาคุมทีมในระดับสโมสรยังไงก็ตามบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ต้องการปลดอโมริมในตอนนี้นะแม้ว่าผลงานเนี่ยจะย่ำแย่เก็บได้เพียง33แต้มจาก34นัดในพรีเมียร์ลีกก็ตาม หากสโมสรเนี่ยตัดสินใจปลดจริงๆนะคาดว่าจะต้องรอผลจนถึงวันนี้วันนู่นเลยนะครับผมวันที่1พฤศจิกายนนะเพื่อลดจำนวนเงินชดเชยลงนะแม้ว่าโบลิมเนี่ยจะเคยพูดในที่สาธารณะแล้วนะว่าเขาเนี่ยพร้อมลาออกโดยไม่รับค่าชดเชยแต่มีรายงานนะว่าหากปลดตอนนี้เนี่ยยูไนเต็ดจะต้องจ่ายเงินราวๆประมาณ12ล้านปอนด์นะตัวเลือกอื่นที่อยู่ในรายชื่อนะครับผมก็มีโอลิเวอร์ กาสเนอร์นะกุนซือของคริสตัลพาเลซแล้วก็อันโดนี อีลาโอล่านะครับผมของบอร์นมัธอีกคนหนึ่งด้วยเหมือนกันสำหรับแมนยูนะ เซาเกตก็ไม่ใช่ตัวพลิกโผอยู่แล้วอ่ะก็เป็นคนที่สนิทกับเซอร์จิมอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้ามีการปลดอโมริมขึ้นมาเนี่ยจะปลดในช่วงพักเบรกทีมชาติไปเลยหรือเปล่านะโอ้โหแม่งกูอุตส่าห์ต่อลมหายใจให้แม่งก็ไม่เอาซะด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปแล้วกันว่าจะมีการปลดตามที่ข่าวออกมาก่อนเนี่ยนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดของบดินทร์มีเรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นข่าววันนี้บอร์ดยังให้โอกาสมาเลสกานะมูรินโญ่ก็บอกเหมือนกันต้องให้เวลาในการสร้างทีมหน่อยนะครับผมแล้วก็ไกเซโดคิดว่าน่าจะไม่โดนโทษแบนนะครับผมเพราะว่ามันผ่านไปแล้ว FA บอกกูขี้เกียจแล้วนะครับผมไปว่ากันในเกมต่อไปดีกว่านะคิดเห็นคลิปวันนี้ที่คอมเมนต์ไม่ได้เหมือนเดิมไลค์คอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินทร์มีเรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ